อีกที่หนึ่งเดี๋ยวพาไปวัดอันนี้ไม่ไกลจากเราน่าไปมากวัดเทพพลตลิ่งชันค่ะอุ้ยคุณว่าใช่ป่ะดิฉันว่าใช่ พี่นวลน่ะคุณจำพี่นวลได้ไหม
อ๋อจำได้ฮะ
พี่นวลที่ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง
เฮ้ย ต้องมา
ไต้หวันอะไรต้องมาขอพรจากพี่นวลค่ะพี่นวลเนี่ยเป็นรูปปั้นของผู้หญิงท้องแก่ของคุณจิวจักรพงศ์ซึ่งเป็นอดีตนักร้องฝาแฝดแจ็คจิวอ่ะคุณผู้ชมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารทองแล้วก็เครื่องรางของขลังพี่นวลมาอยู่ที่วัดนี้เอามายังไงล่ะพี่มีทั้งหนังหน้าครูแล้วก็มีทั้งพี่นวลมาพร้อมกันนะคะคุณจิวบอกว่าอยากจะเอามาไว้เพราะว่าคนเนี่ยถามเข้ามา inbox แตกมากเลยว่าอยากจะขออนุญาตมาไหว้พี่นวลสักครั้งหนึ่งทำยังไงก็เลยมาขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสวัดเทพพลแล้วก็เอาไว้ที่นี่เลยนะคะเปิด
ครับวันนี้ที่ ทำไมถึงเอาพี่นวลไว้ที่วัดนี้ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าใครจะมาขอโชคขอลาภพี่นวลมาได้เลยค่ะ
ที่มาที่ไว้ที่วัดนี้เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยครับก็อยากจะเอาหลวงพี่นวลเนี่ยใครจะมานะครับมาขอพี่นวลนะครับหรือใครนักล่านะครับนักล่าเลขนักล่าเบอร์นะครับบอกไว้เลยนะครับมาที่วัดเทพพลตลิ่งชันได้นะครับก็มาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับก็เป็นเป็นเจ้าอาวาสท่านก็อนุญาตแล้วนะครับก็มาทั้งกลางวันทั้งกลางคืนใครพร้อมเวลาไหนจัดมาจุดประทุประทัดหรือยังไงจะขอเลขขอเบอร์จะเป็นเลขต่างประเทศนะครับเลขประเทศเพื่อนบ้านเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าเลขในไทย มาล้วงขอเบอร์ได้เลยนะครับก็เป็นเรื่อง อ่าที่เขาได้กันมา นับต่อนับแล้วนะครับก็วันนี้ก็นำพี่นวลมาจากบ้านนะครับแล้วก็มาอยู่วัดเทพพลตั้งแต่วันนี้นะถึงวันที่สิบหกธันวาคมนะครับ
อีกหนึ่งเหตุผลที่ดิฉันทราบมาจากพี่จิวว่าทำไมพาพี่นวลมาที่นี่
หาทำไมนะ
พี่นวลตายท้องกลมไม่มีโอกาสได้คลอดลูกเลยครั้งนี้พารูปปั้นพี่นวลมาเป็นเจ้าภาพงานบวชด้วยเขาเตรียมจะมีการทำพิธีอุปสมบทหมู่ค่ะบวชพระทั้งหมด
ใช่
สี่สิบเก้า รูปหนังหน้าครูกับพี่นวลร่วมรับนาคหนึ่งรูปเอาไว้ในการบวชเป็นพระก็เลยพาพี่นวลมาร่วมมหากุศลในครั้งนี้นะคะถ้าใครที่อยากไปวัดเทพพลตลิ่งชัน
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาได้ตลอดเลยอ้าวตั้งรูปปั้นพี่นวลเสร็จพี่จิวไปจุดประทัดด้วยแล้วพอจุดประทัดเสร็จอ่ะคุณผู้ชมเข้าไปในที่จุดอ่ะแล้วไปหยิบเอาเลขหมายปลายประทัดมาฝากพวกเราค่ะ
เบอร์แปดแปดแปดเบิ้ลนะครับ บนล่างไม่รู้นะครับเบอร์แปดแปดแต่ผมเนี่ยที่ผมเห็นนะ แปดสามแปด นะครับที่ผมเห็นนี่คือแปดสามแปดนะแต่ข้างหน้าไม่รู้ว่าเลขอะไรนี่คือแปดแปดแปดนะครับ
สายตาพวกเราเห็นแปด สามตัวแปด
ฮะ
แปด แปดแต่พี่จิวบอกว่าผมเห็นแปดมากันสาม
เบอร์ แปด
แปด
มองงี้ก็ได้เหรอ ถ้าไม่ชำนาญจริงจะมองแบบนี้ไม่เข้าใจ
ไม่ได้เลยเออแปดสามแปดของพี่จิวค่ะ
อืม ทำไมป้ายมันเล็กจังอะและแต่ไซส์ประทัดเหรอ
มัน <laughs> ใช่ใช่แล้วแต่ยี่ห้อแล้วคือข้างบนน่ะ
อ๋อ ฮะ
ยุ่ยหมดแล้วนะ
ใช่สิฮะ
ดีนะว่าเขาเหลือด้านล่างเอาไว้ให้อ่ะ
และควันยังกรุ่นๆเลยเกือบจะมอดหมดแล้วด้วย
โอ้ตอนพี่เขาเข้าไปเนี่ยคุณดูจังหวะเนี้ย
อืม
เอ้ยเดี๋ยวดิฉันลองมั่งวัดนี้ไปเดี๋ยวจุดสักหมื่นนัดให้คุณเข้าไปตอน ห้าพัน แรก
เข้าตอนจุดอยู่เหรอ
เข้าตอนจุดอยู่ครึ่งทาง
โอ้โหแค่คุณจุดผมก็วิ่งออกไปไกลได้มากแล้วล่ะ
<laughs> เออ